ตัดน้องให้หน่อย กลัวหลงเนี่ย อีกเบียร์ยาย ที่เด็กน้อยมาก็นั่ง
เราไปเบียร์บักซัง
ไม่มี
แซงหัวหมูกวดเลย เอ๊ะ อะไรอีกนะคะ จ้ะ เบียร์อัน
เบียร์กวด
เอาไปกวด
นายกินด้วยนะ
โอ้ เด้อ ห้อยแล้วเฮ้ย ไปเละเลย กี่ อย่าไปเปรียบกี่ พอจะไปจบ
มันลุฮะ
บนลุ บนลุในใกล้ห้องเลยเฮ้ยไหน อันล้น โจเดอะเปลียลึ
อะไรนี่ข้าวเชียเต้ พิษณุโลก
เจาะขยะแม่ เจาะมันเปื้อนท่วมนะ ฮะ
เบียร์อะไรอยู่รูม
มันโดน
นี่มันงอยอ่ะ
นี่มันงอยเกินมันก็น่าจะนะ ไม่คิดไอ้ที่ตัวนั้น ไอ้ที่ ฮะ
มาเฮ็ดมันก็ไปเส้น
ได้เหรอ
มันก็
แม่นเอากระทิง
โอ้ย
มาเตะมันมาสร้างเนี่ย เอาไปเส้นมาเฮ็ดกระทิง กระทิงเลิศเป็นหัวกระแปะ
นะ เพิ่มมา คนวิวกันไปอ่ะ
ไม่น่าปอมา เสียลุกที่โอนสมุดเด้อ
เดี๋ยวยายจะโดนมาเกี่ยวชวมนี่เลย
เดี๋ยวพะโล้นที่เล็กก่อนอีก พะโล้นที่โรงพยาบาลนะครับ
โอ้ ถ่ายคลิปอะ
ฮะ
เบื่อเกลือ
นี่ล่ะค่ะ ส่วนแม่กินนี่นะ แกก็มีประโยชน์ไปละ
เป็นบาทเงินเนาะ เนาะ 30 ปีเบอร์
คลิปเอาทางกันไหน
การจะกินแหละ
โจ๊ะนะเหมาะเนี่ย อาชีพกันไหนเลยต้มนะ
อันจีนมันตัน อันจีนมันตัน
ก็รอจีนมาสั่น
อันนี้เอาไหนแหละ
นายยายนายโจ้นายซวมกี่
มา
อันจีนเธอซวม
ไปโตได้ใจ
แกกินมันต้มอีกไหน
เด้ออันล้น มันสมะไอ้ตะยะอัลลอฮ์กี่
มันกระเจาะนะ 30 ปี มียืนรุยก็มียืนรุยเลยวะ นี่นะเนาะ ออดเนาะ
นี่ก็ในนี่อีกมันก็เอาไปอีก เอาไปอีก เอาไปอีก
เนี่ย เนี่ย ยืนรุยเลย
ต้มอีกล่ะ
มันรวมมันมีที่รวมมัน
โอ้ยเจีย โอ้ยอีก เอามายำยำ
ต้องโอนไม่ตะเล็บละ 500
มา
เกลือ
ทำเพิ่มออน
โอ้เนื้อทอดละเท่า
โอ้ เรื่องไม่ตะเล็บ
บ่สั่งเอง
แบต้อง
นะ
บ่สั่งไป
เออ ทำแบบสั่ง
อ่ะ บ่สั่งปากกะไนไป
กว่าละกุดตรวจไป โอ้ ติดหนี้อะไร ปั่นตะลิง 300 แล้วดึงโอนเรือ
โอ้โห ไปกาเท่าเด้อกะไนเด้อ สั่งห้ามโอนยายเองกาเท่าโง่โห ของไผของมันผู้ละ 500 เถยเจียปีใหม่เรือเถยเจียรุ่งเรืองกาเท่า
เจอเธอแทรกมันกว่าใน เจอละนี้กว่าเธออีนี่เจอ
ก็แทรกเรื่องยังไง แม่ก็เบิ่น 500 จะเบิ่นให้สอง
เอาเปิ้นเธอก็แทรก กว่ากระจกอ่อน
โอ้ ทำไมไม่ฉลาด
อ้าว
กว่าเบิ่นอ่อนเมื่อดอกขับเบย แทรกโลเนี่ยยังกว่าได้ผู้ละ 500 อยู่
โอ้ ปอดึงใจเกียปั่นตะลิงติดหนี้แบบแป๊บ 300 เจอก็เอา 200 มาไปก็บอกอ๋อเท่าน่ะ
มาเอาอีก 200
เออ
สรุปไปเมื่อโกงเมื่อ
เท่าน่ะ เจอดาวเท่าที่จังกว่านี้เจอเด้อไม่นี้นี้เจอก็โว้ กระเป๋ หมู่เจ๊กทั้งหมดก็ 200 ใจแบบ 300
เดี๋ยวสรุปว่าเมื่อโกงเมื่อ
เดี๋ยวเราก็นี่จะทอละอ้างงำแป้งก็มาลอยนั่นงงไปเจียงครีมวันจันทร์น่ะ มาบุญนักขับต่อไป
จะบอกว่าไม่หยุดเนอะ แต่ไม่โนนะ บ่พร้อมไหมล่ะ บ่เจอบักนายแต่จะเท่าจึงเบียบลงให้ลูก เดี๋ยวคุณยาย
โอ้ย เนาะ น้องก็บ่นอยู่เลย
ก็บ่นเนาะ
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
บ่งหูหมอลำอ่ะ เออ อะไรแต่งเนี่ยเลยครับเอ้ย
ตัวสองมันจะไม่ลอยเลย
กินไม่ค่อยมีติข้างกระทรวงนะ
นี่มากันได้ มีมันก็ไปฮิเนาะ มันไม่เอือจังตัวนั้น
สร้างมันลอยเลย
เนี่ยโจะนะ ช่วงนี้นะ
โจะสมอเบะบูไปเดอะลน
โจะไปบุโตในนอนปะไว้ เดี๋ยวล้น เดี๋ยวล้น โอเคครับทุกท่าน นั่นก็กินหมูกระทะ ก็กินเท่านี้แหละ <laughs> ไม่ได้มีเงินมากมาย ไปจะกินอย่างอื่น ถ้าถูกเลขก็จะซื้อเยอะอยู่ นี่ซื้อหมดไปเกือบพันนะทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ